สวัสดีจ้ากำลังเป็นสาวขึ้นใหม่ได้เป็น สิว สิวมาแล้ว เป็นนำฮอร์โมนโตใหม่แต่ว่ารู้สึกว่าดีขึ้นอยู่แต่ว่ากินน้ำหลาย แต่ว่า รู้สึกว่าหน้าเกลี้ยงขึ้นแบบว่าอันรูขุมขนดีขึ้น แต่ว่าสิว มันกำลังปรับอยู่เนาะ อันเก่าก็น่าจะดีอยู่ดอกแต่ว่ามันกินโดนๆมันก็ดื้อกระด้างเนาะเว้าถึงยานะ เว้าถึงฮอร์โมนเนาะ ไปให้สุด อย่าหยุดที่ความ ขี้เหร่เพิ่นว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง คนปากแบ่งแต่งได้ก็ยังงาม โอ้ข่อยสั่งปลามากก็พาได้กินอยู่ปลามื้อใดน้อสิมาเนาะ ข้อยอยากกินนั่น ปลาไส้แดงแดดเดียว มันบ่มีแดดดอกก็สิมาตากลมมันล่ะ ห่อดีแท้น้อ สิได้ใส่บ่น้อห่อดีปานนี้ อุ๊ยอะไรนี่ อุ๊ยอะไรนี่ ใช้ดีก็เลยสั่งเพิ่ม ตัวนี้นะเป็นอิหยังก่อก็เอิ้นอิหยังก่อ หมากทองคำ เดี๋ยวสิไปเอามาให้เบิ่ง หมากทองคำไงมันใช้ดีก็เลยสั่งมาเพิ่ม เว้าแล้วก็สิมากมันอยู่มื้อนี้ แต่ว่าอันนี้เป็นหลอดน้อย อันนี้หลอดละสามสิบเก้าค่ะ ง่ายสะดวก พกพาตัวนี้ก็ดีคือกัน ตัวนี้อันนึงน่ะมันสิเก้าสิบเก้าเนาะ แต่ว่าปริมาณก็ต่างกันอยู่พี่น้องนี่มัน ตาอะไรตาตาตาร้อยร้อยกรัมเนาะ อันนี้เท่าไหร่วะ อันนี้สี่สิบกรัม ราคากับสูสีกันนั่นแหละ คันบวกลบคูณหารแล้วนะ นี่ค่ะ มันก็ใส่ง่ายใส่สะดวก แบบว่าเราเปิดไว้มันก็ ใส่แป๊บเดียวมันก็หมดเนาะตัวนี้ตัวใหญ่มันก็นั่นได้หมดแต่ว่ามันก็ถ้าเราเก็บไว้ดีมันก็บ่เสียก็บ่เสื่อมดอก พูดถึงนะ ใช่ล่ะ ยังไม่หมดหรอกแต่ซื้อมาไว้เพราะว่ามันจัดรายการปกติเพื่อก็ขายเก้าสิบเก้านั่นแหละ บัดนี้มื้อ มันไหนวะ วันศุกร์เพิ่นจัดรายการ จากเก้าสิบเก้าเพิ่นลดให้เหลือสามสิบเก้าก็เลยเอาสามหลอดนะจ๊ะนะจ๊ะอุ้ยเห็นกระเป๋าละสิก็แน่อยู่แล้วแหละ คนมันแน่เนาะจกออกมาก่อนคนมันแน่ก็ซื้อสิอยากได้ก็ซื้อ อยากได้กระดาษก็ซื้อกระดาษ อยากได้กระเป๋าก็ต้องซื้อกระเป๋าก็ได้เนาะก็ใส่ละสูก็ใส่ราคากระเป๋าไม่หน่อยบืดบ่อยากดอก แต่มันก็มีความอยากการเฮากินข้าวก็ยังบ่กินเผ็ดเทื่อเดียวเนาะเฮาก็บ่กินแต่เผ็ดเด้ล่ะเฮาก็อยากกินเปรี้ยวหวานเผ็ดมันเค็มนัวของพวกนี้ซื้อไว้มันบ่เน่าเด้ตกทอดถึงลูกถึงเต้าก็ได้ก็ความมันอยากเนาะก็บ่ว่ากันเด้ล่ะสนองความอยากของตัวเองก็บ่ได้ซื้อแพงเด้ล่ะมือสองแบบเลิศๆด้วยนะคะฉ่ำๆด้วยนะจ๊ะบอกแล้วอยากได้อะไรก็ซื้อแต่ไม่ซื้อของแพงข้างในแบบโอเคนะคะมีสองชั้นข้างในนะคะแล้วก็มีตัวกระเป๋าเงินด้วยมีตัวเกาะกระเป๋าหน่อยบ่ได้มีให้แต่มีตัวเกาะให้อันนึงข้างในมีสามชั้นขอตัดก่อนจะใช้เลยเบื่อก็เปลี่ยนเบื่อก็เปลี่ยนสิเบื่อก็จะไปยากอะไรมีลูกอยู่ซื้อของพวกนี้เฮายังบ่ตายเฮาเฒ่าอยู่แต่เฮาบ่ทันได้ตายถึงเฮาตายก็ตกไปสู่ลูกได้ถ้าฮู้จักฮู้ประหยัดรู้จักใช้นี่ฉ่ำไหมมือสองแบบฉ่ำๆนี่แบบเป๊ะๆมันมีสีบักนาวนำแต่มันบ่เอาสีบักนาวนี่จะได้สีม่วงมันก็ฉ่ำฉ่ำสำหรับฉันน่ะอืมอวยแน่มันก็ฉ่ำสำหรับฉันเนาะชอบไพ่ก็ชอบมันชอบฉันก็ชอบเธอโอ้ยเนาะกล่องกูนี่ขากล่องสไปแล้วคือนี่นี่ค่ะ Michael Kors ไม่ต้องซื้อแพงแต่รู้จักซื้อค่ะรู้จักเจ้าที่ขายรู้จักคนที่ขายด้วยนะคะถึงคุณจะได้ของจริงน่ะนะเขามีหมายเลข number ให้ด้วยนะจ๊ะแล้วก็ของมาแบบฉ่ำฉ่ำมากม่วงแบบม่วงสวยอ่ะม่วงสวยอ่ะที่จริงสีบักนาวก็งามได้สีเขียวมะนาวนะแต่ฉันอยากได้แบบนี้ไม่ว่าฉันไม่ใช่ว่าฉันไม่มีกระเป๋านะมีนะมีนะแต่ฉันก็ไปห้อยก่อน เดี๋ยวฉันจะให้เบิ่ง กระเป๋าฉันน่ะ มี มีเยอะด้วย อีบีบีขนไปก็สิบกว่าใบละมั้ง ลูกขนไปนะก็สิบกว่าใบแล้ว อันนี้เนี่ยเขาเจ้าว่ามันใส่ดีพี่น้อง ไม่เนาะ ในเว็บของ ในเว็บของอันสวีเดนขายแพงๆเด้อืม แต่ว่าในคนไทยเฮาอันใน Facebook ก็ขายราคาบ่ได้เกินกันดอก ลางเจ้าก็ร้อยห้าสิบเก้า ร้อยหกสิบเก้า ร้อยยี่สิบเก้า แต่ทั้งทุกเจ้าก็ยังบ่ได้รวมค่าส่ง เวลาเฮาซื้อของเฮาต้องซื้อให้มันคุ้มกับน้ำหนักนำพี่น้อง ของเขาลดราคาก็จริง แต่ถ้าเฮาซื้อหน่อยก็ถ้ามาบวกค่าค่าส่ง ก็เท่ากับว่าเฮาซื้อราคาเต็มคือเก่า ฉะนั้นเฮาซื้อของเฮาต้องซื้อให้คุ้ม อันนี้ร้อยเก้าสิบเก้า อ่า อันนี้เขาเอิ้นหยังวะ ลืม ลืม เดี๋ยว ขอเปิดก่อน <laughs> ขอเปิดโพยก่อนเด้อ ลืมลืมลืม เปิดโพยก่อน เปิดบิลก่อน อยู่ไส อ๋อ อัน เซรั่มเฮ็ดให้หน้าฉ่ำหั่นแหม ตัวทำให้หน้าฉ่ำของ เอช ไอ เอช นี่นะ ตัวทำให้หน้าฉ่ำ ก็สิเอามาใส่ บ่ทันได้เปิดเลยเด้นี่เปิดเลย เดี๋ยวมื้อแลงก็สิเริ่มใส่เลย อื้อหือ จัดไปสิ สาวแรง มันแม่นบ่ล่ะ เอ้า มันใช่ไหมน้อย มึงทิ้งไปแล้วนะ มันใช่ไหมล่ะ มันแม่นอยู่บ่ล่ะ ฮะ เขาเปิดใส่จังซี่ติ ถ้าเปิดใส่จังซี่เป็นหยังมันคือสิ ปิดบ่ได้ละบาด โอ้ย ปึกเนาะ ปึกเนาะ ตัวนี้มันก็สิอยู่นำตัวนี้น้อยเอ้ย คนเฮานี่ อืม ปึก นี่ เสือว่างไว้นี่ วางไว้ข้างที่นอนนี่แหละ ส่วนตัวนี้ก็ ยังเกาะเขาเอิ้น ครีมนวดผม แบบบ่ต้องล้างออกกันแม่พี่น้อง แบบเฮาสระแล้วเฮาก็อั่น เฮาสระแล้วผมเฮาหมาดๆเฮาก็บีบอันนี้ใส่โลดเนาะ แม่น้อยก็สิไว้ ข้างที่นอนตัวเอง เพราะว่าเวลาสระแล้วเราก็ต้องมาที่นอนเรานี่แหละ กับพอดีกับวิตามินบำรุงผมใกล้จะหมด ก็สิได้แบบว่าถึงสินวดแล้วก็ใส่ตัวนี้เพิ่มเนาะมันก็สิได้แบบว่า ผมเพิ่มก็จะได้ดูดีขึ้น เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวย ขี้ร้ายแล้วเขาก็อยากงามอยู่เนาะถึงเขาบ่งามเขาก็อยากงามเขาใส่แล้วถึงมันจะบ่งามในสายตาคนอื่น แต่มันก็งามในความรู้สึกของเฮาคือเฮาได้ใส่จังซี่นะ อ๋อ อืม เสื้อตัวละหกสิบเก้า ซื้อมาสองตัวสีขาวกับสีดำ จะเอามาใส่เธอกับฉัน เธอกับฉันหยังสุดนอนข่อยสี่สุดสุดหนุ่มๆนางออกไปหมดแล้ว นางว่านั่งใส่สำบายแบบนี้นางว่านั่งใส่สบายนางว่าต้องหาผ้าห่มเวลานั่งนั่งอยู่ในโซฟา โอ้เอาไปซะว่าสั่นสุดนอนก็บ่อึดดอก เธอบ่ต้องซื้อเพื่อฉันอีกเด้อว่าซั่น ฮะนี่ซื้อสิเป็นหยังเธอบ่ใส่ฉันก็เอาใส่เอง นี่เด้ หกสิบเก้าโครนเพราะว่า ต่อไปมันก็สิใส่แบบจังซี่ออกข้างนอกได้สำบายเนาะเพราะว่าเมืองสวีเดนน่ะจังไดมันก็หนาวอยู่แล้วพี่น้องนี่ มีฮูด ซื้อมาสองตัว สอง อันไล่เดียวกัน แต่ว่า คนละสีแค่นั้น นี่ พ่อใหญ่ใส่ได้แม่น้อยใส่ได้ ก็จะใส่คู่กันออกข้างนอกก็ได้ ต่อไปมันก็จะได้ใช้อยู่แล้วเสื้อผ้าแบบนี้นะ เขาเอิ้นหยัง นี่จำบ่ได้วะเขาเอิ้นหยังวะสเวตเตอร์บ่พี่น้อง นี่ เก็บ ใส่เบิ่งกระเป๋านะบ่แม่นว่าบ่มีเด้ มีแต่สิซื้อ เฮ็ดได้เก็บไว้แล้วสำหรับที่จะใส่ ส่วนตัวนี้ เดี๋ยวเย็นนี้ล้างหน้า เสร็จค่อยใช้ ก็เอาไว้ตรงนี้ค่ะ เครื่องสำอาง นะจ๊ะ ตัวนี้ก็เอาไว้สต็อก นี่ไงคะ สต็อกจะไปยากอะไร สต็อกเฮามันหลาย มีอยู่บ่แม่นว่าบ่มีเนาะ ก็อยากซื้อเนาะ ซื้อได้ก็จังซื้อเนาะ มันว่าบ่มีเด้ อ่ะนี่ก็มี อันนี้ก็ อันนี้ก็ใช่ นั่นก็แม่น อันนี้ก็แม่น อันนี้ก็มัมเบอรี่อะค่ะ มือสอง ซื้อเหมือนกันกับร้านนี้ ซื้อจากร้านนี้ มัมเบอรี่เบอร์สอง มือสองของแท้เลย เพิ่งได้ใส่ออกงาน หลุยบ่คะหลุยอยู่กองขยะค่ะหลุยตบหลุยแท้ๆกับพี่เด้ เอาเนาะอยู่นี่เพอเพออนาคตสิขายหลุยอยู่ สิขายหลุยออกอยู่ได้ถือแล้วว่ามันได้ซ้ำใด แบบว่าใส่หูแล้วว่า โอ้มีอยู่หลุยในชีวิตครั้งแรกได้ใส่แล้ว ยังอยู่ในนี่มีอีกเด้ ที่เหลือจากให้ลูกแล้วนะ ยังเหลืออยู่นะนี่ นี่ อันนี้ก็ยี่ห้ออะไรว่าลืมแล้ว Gucci อันนี้ก็โคช อันนี้ก็ยังไม่ได้ใช้เลย Calvin Klein ยังไม่ได้ใส่เลยค่ะ ยังไม่ได้แกะเลยนะจ๊ะ มี ก็อยากซื้อเนาะจะขนไปไว้เมืองไทยที่ละค่ะ รอบนี้ก็จะขนไปอีกหลายใบอยู่ เอาไปไว้นู่น ถ้าเราเป็นอะไรไปลูกก็ได้ใส่นะคะ ของพวกนี้ถามว่ามันมีความจำเป็นไหมแต่ถามว่าอยากได้ไหม ก็อยากได้ มันเป็นอะไรที่แบบว่าบางครั้งก็ บางคน บางที่คนเฮามันก็ดูกันที่ฉากนอกเลย ดูกันที่เปลือกนอก บางทีเนาะเฮาก็มีบ้างเปลือกนอกเฮานะถึงข้างในเฮาสิมีอยู่สามบาทเฮาก็ยังมีเปลือกนอกเนาะพี่น้องเนาะอันนี้มันเป็นแบบว่า มันเป็นแบบว่าอีหยังล่ะเขาเอิ้นมันเป็นความอยาก เฉพาะบุคคล ความอยากมี อยากได้ อยากสัมผัส ถ้าสมมุติว่า ณวันหนึ่ง ในชีวิตแม่น้อยที่ผ่านมาแล้วเนาะ ณวันหนึ่งสิต้องกลับไปยืนอยู่จุดเก่า จุดที่ไม่มีอะไรเลย ก็บ่เป็นหยัง ถือว่าชีวิตที่ผ่านมานี่เฮาได้เรียนรู้เฮาได้ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านประสบการณ์หลายสิ่งหลายอย่างเฮาได้สัมผัสทุกอย่างเลยในชีวิต ซึ่งอีกหลายๆเป็นล้านๆคนที่เขายังบ่ได้สัมผัสบทเรียน หรือประสบการณ์ชีวิตแบบเฮาถืกบ่ถ้าเฮาจะคิดว่าอยากได้อันนี้แต่บ่ซื้อดอกอย่างเงินหมดโอ้ยอยากได้อันนี้เฮาก็บ่รู้ว่ามื้อนั้นเฮาสิตายตอนใดหรือเฮาอยากได้อันนี้เฮาซื้อเงินหมดเฮาอาจสิบ่ตายแต่เงินเฮาหมดก็อีกแหละก็ยังบ่มีไผรู้ว่าหยังสิเกิดขึ้นในอนาคตถูกบ่แต่มันอยู่ที่คุณอยากจัดการชีวิตคุณแบบไหน คุณอยากใช้ชีวิตคุณแบบไหน มันเป็นอะไรที่การใช้ชีวิตมันออกแบบได้ด้วยตัวของคุณเองเนาะแล้วก็นิยามในการใช้ชีวิตหรือนิยามอยากมีประสบการณ์ของไผของมัน มันบ่คือกันสำหรับแม่น้อยนี่ถือว่าคุ้มบ่ล่ะคอมมิวนิสต์ข่อยก็ผ่านมาแล้วข่อยก็อยู่ในยุคของคอมมิวนิสต์มาแล้วเขมรแตกข่อยก็อยู่ในยุคเขมรแตกมาแล้วเนาะแล้วก็อันโอ้ข่อยผ่านมาเบิดเลยแหม่เออโหดแล้วดีชั่วซ้ำข่อยก็ผ่านมาหมดแล้วข่อยคิดว่าข่อยกับหมู่เจ้าบ่ต่างกันดอกตายไปพ้อกันอยู่ในโลกอย่าทักกันเด้อคันตายขึ้นไปฮอดสวรรค์ก็บ่ต้องทักกันเด้อเป็นแบบว่าบ่รู้จักกัน <laughs> เว้าเพื่อความม่วน ในการระบายคลายเครียดของตัวเอง ระบายคลายเครียดของแม่น้อยก็คือนี่แหละคือความสุขซื้อในสิ่งที่เจ้าของอยากได้ อืม แต่ไม่ได้ซื้อของในราคาที่แพงนะ ซื้อของแบบว่าก็มีสติอยู่นะ ถ้าไม่ถ้าไม่ถูกจริงๆแล้วก็ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เอาได้บ่แม่นว่าเห็นปุ๊บก็อยากซื้อแล้วก็อยากเอาโลดปั๊บบ่แม่นเด้ค่ะ ทุกคนมันมีความอยากเบิดแหละพี่น้อง เพียงแต่ว่าโอกาสและการกระทำหรืออยากจะทำของแต่ละคนบ่คือกันบางคนก็ว่า บางคนก็เอออยากได้อะไรนี่แต่ผัด เอาไปซื้ออย่างอื่น ว่าง่ายๆมันก็มักไผมักมันอะไรอย่างแม่น้อยก็มักซื้อของพวกนี้เออ มักซื้อของพวกนี้ บางทีก็ให้ลูกให้หลานอืม ถึงไม่ใช่ลูกหลานข่อยก็ให้ได้ในบางสิ่งที่ข่อยให้ได้เพราะก็ถือว่าการทำบุญ บ่จำเป็นต้องเฮ็ดอยู่วัดอย่างเดียวเด้ เออมันเฮ็ดกับคนก็ได้ เฮ็ดให้ให้ผู้ใดเฮาก็ได้บุญคันเฮาอยากให้ การทำบุญคือการให้ให้ตรงไหนก็ได้คือการให้ทานการทำบุญไม่จำเป็นต้องเข้าวัดแล้วเฮาสิต้องเฮ็ดบุญอย่างเดียวโดยอันเฮาสิต้องไปเฮ็ดบุญเข้าวัดตลอดแม่น้อยว่า ในในในนิยามของแม่น้อยตอนนี้แม่น้อยว่าวัดเพิ่นเพียงพอแล้วจริงๆแล้ววัดก็ก็เพียงพอได้สำหรับการที่จะนับถือศาสนาในความรู้สึกของแม่น้อยได้แบบว่า สร้างไปสร้างนู่นสร้างนี่แม่น้อยก็ดีใจนำอยู่ที่เพิ่นสร้างอิหยังหลายๆอย่างแต่แม่น้อยว่า ก็อีกหลายคนที่ ในความคิดในการทำบุญของแต่ละคนบ่คือกันเนาะซึ่งว่าเงินร้อยของเฮานี่อาจสิมีค่า จำสิบบาทของคนอื่นแต่เงินร้อยของเฮาผัดเอาให้อีกคนนึงเงินร้อยของเฮานี่อาจจะมีค่าประมาณร้อยสิบจังซี่ มัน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 อยู่ที่ เฮาอยากให้ดีกว่าพี่น้องการเฮ็ดบุญเฮ็ดทานน่ะเนาะ เว้าหลายพี่น้องก็สินายได้แบบนี้ไปดอกเว้าหลายจ่ายห่างรักนะจุ๊บจุ๊บ